สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน Blox Fruits อีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาฟาร์มผลแมมมอสนะคะ แต่ว่าเรามากับอัปเดตใหม่ของ Blox Fruits ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเคยบอกไปแล้วนะคะว่า Blox Fruits เขากำลังจะมีการอัปเดต และเขาก็มีการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมค่ะ มาดูกันเลยดีกว่านะว่าเขามีการอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวขอดูใน shop นิดนึงนะคะ นี่ ตื่นเต้นแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะคือผลคิซุเนะค่ะทุกคน เป็นผลปีศาจจิ้งจอกนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีหางงอกขึ้นมาได้ด้วยนะ มันจะเป็นยังไงเราไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ ราคา 4,000 Robux นั่นเองค่ะทุกคน <laughs> เป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มันต้องดีมากๆแน่ๆ ต้องบอกว่าผลนี้ต้องว้าวสุดๆแน่นอนเลยค่ะ เราไปดูดีกว่านะคะ ว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้างของผลคิซุเนะนะ โอ้รูปสวยมาก คิซุเนะจิ้งจอก9หางนะคะ เป็นปีศาจนั่นเองนะ น่าจะเป็นผลสายโซออนนะคะ ซึ่งผลสายโซออนเนี่ยจะทำให้ผู้ที่กินผลไม้ปีศาจเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นสัตว์ หรือว่าเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ได้เพื่อเพิ่มพลังการโจมตีนั่นเอง ซึ่งผลนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะทุกคน ผลนี้นะคะ น่าจะเป็นผลที่ได้ไอเดียมาจากผลอินุอินุนะคะ ซึ่งเป็นโมเดลจิ้งจอก9หาง อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วน ability level นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5 level ด้วยกันนะใช้ได้ตั้งแต่เลเวลที่ 1 เลยนะคะ 50 100 300 แล้วก็ 200 ค่ะ มันน่าสนใจมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีผลสายโซออนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็ Leopard ก็ใช่นะคะทุกคน Dragon ก็ใช่ ผลแมมมอสก็ใช่ค่ะ แล้วก็ผล Phoenix ผลพระก็ใช่ค่ะ แปลงร่างเป็นพระเนาะ มีประมาณนี้ค่ะสำหรับผลสายโซออน
ผลคริตสึเนะ
ผลสายโซออนล่าสุดของเกม Blox Fruits นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ตื่นเต้นมากทุกคน แต่มัน 4,000 Robux แน่ <laughs> งั้นวันนี้เราขอไปสุ่มผลดูหน่อย ไปดูก่อนนะคะว่ารอบนี้เราจะสุ่มผลได้อะไร เผื่อเราจะสุ่มได้ผลคริสเน่บ้าง ไปกันเลยดีกว่านะคะ ใกล้ถึงเกาะที่เราจะสามารถสุ่มผลได้แล้วค่ะ มากันเลยมากันเลย มีคนอยู่เยอะแน่ๆเกาะนี้ โอ้ มีคนกำลังสุ่มผลอยู่ด้วยค่ะ ไปดูกันหน่อยนะ แต่ต้องระวังนิดนึงอ่ะ เพื่อนชอบโจมตีใส่เรานะคะ ชึบ ขอสุ่มผลหน่อยค่ะ อยู่ที่ฟุตกาชานะคะทุกคน นี่เลยนะ ราคาทั้งหมด 73,300 นะคะ สุ่มเลยดีกว่า ได้อะไรมาเอ่ย โอ้โห Dark Fruit ค่ะทุกคน โอ้โห เหมือนแมงมุมเลยค่ะทุกคน มีหลายๆตาแล้วก็หลายๆหางแบบนี้เลยนะคะ เรายังไม่เคยมีผล Dark Fruit เลยค่ะ ว้าว น่าสนใจ น่าสนใจ เหมือนมีลูกกระตาด้วยค่ะ โห สุดยอด ดีมากๆเลยนะคะ ขอเก็บก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มาดูซิว่า Dark Fruit เป็นยังไง โอ้โห ทุกคนนี่ไงคะ Dark Fruit ราคา 950 Robux ค่ะ เป็นสาย Elemental นะคะ น่าจะควบคุมความมืดได้ ก็เหมือนเป็นผลสายโลเกียนั่นเองค่ะ ไว้เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวผลนี้กันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะแมกมานะคะ มาถึงที่แมกมาวิลเลจเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถึงเวลานี้เลยนะคะทุกคน ผลนี้นั่นเอง โหทุกคน 4,000 Robux เนี่ย เราจะมาค่อยๆรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าผลนี้มันเจ๋งยังไง แล้วทำไมราคาถึงแพงได้ขนาดนี้นะคะทุกคน มาเรามาซื้อกันเลยดีกว่านะ ถึงเวลาของคิซุเนะแล้วค่ะ <laughs> แล้วมันต้องเจ๋งขนาดไหนเราถึงจะยอมซื้อเขากัน เราเป็นเจ้าของของผลคิซุเนะเรียบร้อย นี่เพิ่งจะได้มา หางก็โผล่มาหนึ่งหางแล้วค่ะ เป็นจิ้งจอกแล้วนะนามิ สวยมาก หางน่ารักมากเลยค่ะ เหมือนเปลวไฟเลยนะคะ น่ารักสุดๆนะคะ แต่ว่าเป็นจิ้งจอกสีฟ้านะ ไม่ใช่สีส้ม ว้าว สุดยอด เรามาดู skill ของเขากันนะคะ skill แรกนะคะ Accursed Enhancement แล้วก็มีหนึ่งหางค่ะทุกคน ว้าว หางเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหรอคะ ขีดแรกกำลังจะเต็มแล้วค่ะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าเต็มเราจะเป็นยังไงนะ หรือว่าหางที่สองของเราจะโผล่มาหรือเปล่าคะ ว้าวตื่นเต้นนะเนี่ย จริงหรือเปล่า ไหนดูไหนดู รอดูนะคะ ใกล้เต็มแล้ว เฮ้ย จริงด้วย หางที่สองมาแล้วทุกคน โอ้โห จิ้งจอกสองหางมาแล้ว โอ้โหเฮ้ย มันจิ้งจอกด้วยค่ะทุกคน เราไม่วิ่งแล้วนะ ไม่วิ่งแล้วนะนามิ ว้าว สุดยอด โอ้ น่ารักมากทุกคน มันเท่มากอะสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ผลนี้แล้ว สมมุติว่าเราเปลี่ยนผลแล้วเราก็มาใช้ใหม่นะคะ ย้อนกลับไปเป็นหางแรกหรือเปล่า อ๋อ จริงด้วยค่ะ นี่ ยิ่งเราใช้นานเท่าไหร่นะคะ หางก็จะยิ่งโผล่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนผลไปเนี่ย หางก็จะหายไปแล้วก็ต้องเริ่มหนึ่งใหม่ด้วยค่ะ ว้าว นี่คือการวิ่งนะ หางแรกยังวิ่งอยู่ <laughs> มาดู skill ของเขากันเลยนะคะ มีทั้งหมด 5 skill ด้วยกันนะ skill แรกนะคะ Accursed Enchantment มาดูกันเลยดีกว่านะว่า skill แรกเป็นยังไง ทดสอบกับใครดี ไหนดูซิ นี่ พี่คนนี้เลยแล้วกันนะคะ มาดูก่อนนะคะว่า skill แรกเป็นยังไง ว้าว เป็นเหมือนการปาเวทมนต์ใส่เข้าไปนะคะอู้ดีมากๆเลยอะโอ้โห สุดยอด พลังการโจมตีแบบรวดเร็วนะ เวลา dash ก็เร็วมาก โอ้โห สวยงามทุกคนดูสิ เอาล่ะ โอ้โห แล้วก็ไม่ใช่จุดเดียวด้วยนะคะ เหมือนมีวงอยู่ 3 วงนะ อ๋อ ถ้าตายก็เริ่มใหม่เหรอ แล้วก็ถ้าอยู่ในวงการโจมตีเนี่ย ก็จะโดน damage ไปด้วยนะคะ อยู่ประมาณ 5 วินาทีนะคะทุกคน ก็จะโดน damage เรื่อยๆ ประมาณ 5 วินาที ว้าว มาแล้ว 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 แล้วถ้าสมมุติว่าเราโดนโจมตีจนเลือดหมดนะคะ หางของเราก็ต้องเริ่มใหม่ด้วยนะคะ ก็ต้องนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะคะทุกคน เอาล่ะ เอาล่ะ น่าสนใจชะมัด เราจะไปถึงหางที่ 9 หรือเปล่า สงสัยต้องเปลี่ยน map แล้วมั้งคะ <laughs> แต่เราขอฟาร์มก่อนนะคะ นี่นะคะเป็นเหมือนแบบเวทมนต์นะคะทุกคนแต่ว่าการโจมตีของเขานะคะจะไม่ได้หยุดการเคลื่อนที่ของศัตรูนั่นเองนะศัตรูยังสามารถที่จะถูก damage แล้วก็ยังเดินมาหาเราได้ด้วยไม่ได้หยุดเลยนะคะ เนี่ยจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะที่มันจะทำการ damage มันถึงจะหยุดคู่ต่อสู้ของเราได้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะปาไปแล้วนะแต่ว่าศัตรูก็ยังไม่หยุดเดินนะคะโอ้ทุกคนเราเป็น3หางแล้วค่ะมีแบบลูกไฟสีฟ้านะคะการโจมตีก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะถึงแม้ว่าเราจะมีหางเพิ่มอาจจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะเท่อะเป็นการโจมตีระยะไกล เราจะมาทำการโจมตีทั้งสองคนดูนะ อ๋อแต่ว่ามันก็ดีหน่อยนะคะที่การโจมตีมันจะ track ไปตามศัตรูนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเดินตามเรามาได้เนี่ยก็ยังโดน damage อยู่นะคะจะเดินออกไปไกลแค่ไหนก็ยังโดน damage อยู่เหมือนเดิมมาแล้วนะคะท่าที่2ค่ะทุกคน mastery ที่50ค่ะตอนนี้หางของเราสูงสุดอยู่ที่หางที่3นะคะหรือว่าจิ้งจอกตัวนี้จะมีแค่3หางเท่านั้นคะมีใครได้เห็นจิ้งจอก9หางแบบ transform สมบูรณ์แล้วบ้างอยากจะเห็นไวๆแล้วสิคะตอนนี้น่าจะอยู่แค่3หางเท่านั้นค่ะเอาล่ะเรามาดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ Tail of Burning Agony มา โอ้ยโจมตีไปไหนล่ะเนี่ย แปลกมาก งงอ่ะเดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อยถ้างั้นเอาล่ะมา โอ้โห เห็นไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน ขอมาดูตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ โอ้ โห เป็นแบบซิกแซกนะมันเป็นเหมือนใบมีดคล้ายใบมีดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่งนะมา คนนี้ เป็นใบมีดนะเหมือนเลื่อยเลยนะคะหมุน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 นะคะเป็นคล้ายๆกับฟันเฟืองเหรอทีเดียวหายไปเลยนะคะรวดเร็วแล้วก็พลังสูงมาก อันนี้ก็ครั้งเดียวเลยหายไปเลยเหมือนกันเหรอหมดเลยเหรอ เฮ้ย พูดไปเล่นไป เอ้านี่ไงเหลืออยู่โอ้พลัง damage สูงมากเย้ ทุกคนเราคิดว่าเราน่าจะไปถึง mastery ที่100ได้นะเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอ้สุดยอด กระเด็นไปไกลมากอิจฉาคนที่ได้ไปอยู่ในโลก3แล้วเนาะเขาคงฟาร์มได้เร็วมากๆนะคะเลเวลที่300เนี่ยน่าจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเองมั้งอิจฉาจริงๆเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะกันเลยดีกว่านะคะนั่งเรือดีกว่าเนาะ โอ้ยเพื่อนแกล้ง <laughs> ไปกันเลยดีกว่านะคะ เย่ เอาแล้วกระโดดมาทำไมล่ะเนี่ยเรามีเพื่อนกระโดดขึ้นเรือตามมาด้วยนะคะตอนนี้หางเราหายแล้วค่ะทุกคนน่าเสียดายมากๆเราไปที่เกาะน้ำพุกันเลยดีกว่านะคะจะไปเจอแฟรงกี้อยู่ในนั้นหรือเปล่าเพื่อนตามมาด้วยค่ะอย่าคิวเราก็พอนะเพื่อน เราให้ติดเรือมาด้วยน่ารักเชียโอ้หางโผล่มาแล้วเอ๊ะ <laughs> น่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ มาถามเรื่องเพจซิม99กับเรา บอกว่ากำลังจะอัปเดตแล้วใช่ไหม <laughs> ตอบหน่อยว่าใช่ โว้หางที่3มาแล้ว เรามาถึงที่เกาะแล้วนะคะทุกคน เราจะมาฟาร์มผลจิ้งจอก 9 หางกันนะคะ โว้มันเท่มากๆเลยใช่ไหมล่ะ เหมือนน้องแฟนคลับจะมาช่วยเราฟาร์มด้วยนะคะ ว้าว <laughs> จัดการแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ mastery ที่ 71 แล้วโหดีใจอ่ะ อีกแป๊บเดียวก็น่าจะผ่านแล้วนะเนี่ย มา น้องแฟนคลับเขาช่วยจริงๆด้วยค่ะ เรามีหน้าที่แค่คิว น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้า มันก็ต้องมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมคะ อยากจะให้มันเหลือแต่ข้อดีก็ไม่ได้อะเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะคะที่ไม่ได้อยู่ใน Mastery นะ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็คือกรงเล็บหมาจิ้งจอกนี่ เราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ Mastery ใดๆเลย ใช้ได้ตลอดนะคะ ไม่ได้มี cooldown แล้วก็เท่มากๆ พลังการโจมตีเนี่ยก็น่าจะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการโจมตีในระยะใกล้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าเผลอๆจะโดนคิวได้นะคะทุกคน 95 แล้วค่ะ รวดเร็วมากนะ ให้น้องแฟนคลับช่วยฟาร์ม โอเค น่ารักสุดๆ เย้ เรามาลองดู Mastery ที่ 100 กันเลยดีกว่านะคะ Fog Fire Disruption นะ โอ้โห เท่มาก มันคืออะไรทุกคน ขออีกที โอ้โห เป็นเปลวไฟสีดำนะคะ เท่มากอ่ะ สุดยอดมากๆ โอ้โห วงกว้างก็จริงแต่ว่าก็ไม่ได้กว้างมากนะคะ ถ้าออกมาจากวงนี้ก็จะไม่โดน damage ใดๆเลยนะคะทุกคน โหเท่มากๆนะคะ เป็น skill ที่ดีมากๆนะ แต่ก็ยังมีข้อเสียบ้างอยู่นะคะ ถามว่าสมกับราคา 4,000 ไหม อันนี้เราก็ว่าราคาแรงไปนิดนึงนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณน้องแฟนคลับด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ